สิวผดมาอีกแล้วอ่ะ2เคล็ดลับจัดการสิวผด สวัสดีค่ะอ้อมเฮลตี้นี่ค่ะนะคะ ช่องนี้แนะนำเกี่ยวกับการรักษาสิวให้หายขาดแนวธรรมชาติบำบัดนะคะ เหมาะมากสำหรับคนที่เป็นสิวมานาน เป็นสิวซ้ำซากนะคะ หรือว่าเลยช่วงวัยรุ่นมาแล้วอะแต่ยังเป็นสิวอยู่ ช่องนี้นะคะ มีวิดีโอใหม่ทุกวันอังคารและวันพฤหัสค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดเคล็ดลับในการรักษาสิวให้หายขาดจากชีวิตสักทีนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะผดผื่นนะคะที่ขึ้นบนหน้าของเรานะคะ ในช่วงทีโซนนะคะ หน้าผากเนาะตรงนี้นะคะ หลายคนก็จะเรียกว่าสิวผดนะคะ แต่เท่าที่ทราบมาคือในทางการแพทย์เขาจะไม่ได้เรียกว่าเป็นสิวนะคะ แต่ว่าจะเรียกว่าอะไรก็ตามเถอะแต่มันขึ้นมาบนหน้าฉันเนี่ยทำยังไงมันหายใช่ไหมหลายคนคิดอย่างนี้ วันนี้อ้อมก็มาบอกวิธีจัดการกับสิวผดหรือว่าผดผื่นนะคะ แต่ก่อนที่จะไปถึงทางแก้วิธีแก้นะคะ คุณจำเป็นต้องรู้สาเหตุของสิ่งที่เกิดขึ้นบนหน้าของคุณก่อนนะคะ ว่าเกิดขึ้นจากอะไรนะคะ หลักๆเนี่ยก็คือจะมี2อย่างคือปัจจัยภายในแล้วก็คือปัจจัยภายนอกนะคะ คุณลองเช็คดูว่าผดผื่นที่ขึ้นบนหน้าคุณเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะ จะได้แก้ให้ตรงจุดค่ะ มาเริ่มที่ปัจจัยภายนอกกันก่อนนะคะ อย่างแรกเนี่ยค่ะก็คือจะมาจากเชื้อราชนิดหนึ่งนะคะ ที่มันจะทำปฏิกิริยากับต่อมไขมันบนผิวของเรานะคะทำให้เกิดผดผื่นหรือสิวผดขึ้นมาเนาะสาเหตุที่2นะคะก็คือการที่โดนแดดนะคะ เพราะว่าผิวของบางคนเนี่ยค่ะโดนแดดใช่ไหมแล้วก็ไม่สามารถที่จะขับเหงื่อออกมาทางผิวหนังได้เต็มที่นะคะทำให้อุดตันนะคะ อยู่ในรูขุมขนแล้วก็ขึ้นมาเป็นตุ่มน้ำเล็กๆนะคะ ที่เราจะเรียกว่าเป็นสิวผดหรือผดผื่นนั่นแหละนะคะ โดยเฉพาะเมืองไทยของเรานะที่มันจะเป็นอากาศร้อนชื้นมีทั้งร้อนและความชื้นนะทำให้เป็นสิวลักษณะอย่างเงี้ยค่ะได้ง่ายมาก อย่างที่3นะคะก็คือการแพ้สกินแคร์เครื่องสำอางเนาะเพราะว่าบางคนใช้ส่วนผสมที่มันก่อให้เกิดการแพ้หรือว่าไม่เหมาะสมกับผิวนะคะ อย่างที่4นะคะ บางคนเนี่ยมีความปรารถนาอยากจะให้ผิวสะอาดไปถึงรูขุมขนเลยจะสิวไม่ขึ้น อะไรประมาณนี้นะที่เขาอาจจะเข้าใจนะคะ ก็เลยใช้น้ำอุ่นนะคะ หรือน้ำที่ร้อนเกินไปสำหรับผิวอะค่ะ มาล้างหน้ามาทำความสะอาดหน้านะคะทำให้เกิดการระคายเคืองทำให้เป็นผดผื่นเนาะข้อที่5คือมลภาวะที่คุณต้องเจอนะคะ ทั้งฝุ่นควันนะคะผงอะไรต่างๆ หรือว่าบางคนแพ้น้ำก็เป็นไปได้แล้วก็สาเหตุหลักข้อที่2นะคะ อย่างแรกก็คือการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอหลับไม่ลึกหลับไม่สนิทเนาะ อย่างที่2ก็คือความเครียดนะคะ อย่างที่3ก็คืออาหารที่คุณกินเข้าไปอ่ะเป็นอาหารที่ก่อสิวทำให้เกิดสิวผดหรือผดผื่นขึ้นมานะคะ อย่างเช่น อาหารทอดๆมันๆนะคะ พวกเฟรนช์ฟรายต่างๆ ขนมถุงขนมซองนะคะ หรือว่าอาหารที่ มีเชื้อยีสต์เชื้อรานะคะ อย่างเช่นพวกขนมปังนะคะ ที่เขาใส่เข้าไปนะคะทำให้ขนมปังดูฟูน่ากินเนาะคุณรู้แล้วนะคะว่าสาเหตุของสิวผดหรือว่าผดผื่นนะคะ มีปัจจัยภายในและภายนอกนะคะ คุณลองติ๊กดูนะคะว่าที่อ้อมพูดไปทั้งหมดอะปัจจัยภายในภายนอกนะคะ คุณเข้าข่ายอันไหนบ้างนะคะ แล้วก็มาลองปรับแก้กันนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นของอ้อมนะ อ้อมรู้ว่าอ้อมไม่ได้แพ้อะไรภายนอกเลยนะคะ ตอนที่เป็นสิวผดที่หน้าผากสมัยก่อนอะอ้อมเป็นจากปัจจัยภายในแน่นอนรู้ได้ยังไงนะคะ ก็เพราะว่าเราไม่ใช่คนที่ผิวแพ้ง่ายมากขนาดนั้น แล้วก็เราก็ทำงานเป็นกะนะคะทำให้การนอนไม่เป็นเวลาเลยนะคะ แล้วก็กินอาหารที่หากินได้ เฉพาะตอนนั้นมีอะไรให้กินตอนช่วงเวลาที่เราตื่นอยู่เราก็กินประมาณนี้นะคะ ก็เลยทำให้เป็นสิวผดที่หน้าผากเนี่ยไม่หายเลยคือเป็นตลอดเลยตลอดช่วงเวลาที่ทำงานเป็นกะนั้นอะอ้อมก็จะมาปรับแก้ที่ปัจจัยภายในเนาะทีนี้ก็มาดูวิธีแก้กันเลยค่ะสำหรับคนที่สิวผดน่าจะมาจากปัจจัยภายนอกเนาะคนที่คิดว่าแพ้แดดนะคะ ถ้าต้องออกไปข้างนอกนะคะ ก็แนะนำให้พกร่มที่กัน UV ไว้นะคะ หรือถ้าไม่ได้ก็ใส่หมวกประมาณนี้นะคะ เพื่อป้องกันแสงแดดนะคะ ไม่ให้มันโดนผิวโดยตรง ไม่ให้มันร้อนมากเกินไป แล้วไม่ต้องมีสิวผดผื่นขึ้นมาเนาะสำหรับคนที่คิดว่าแพ้สกินแคร์หรือเครื่องสำอางแน่เลยนะคะ ก็กลับไปพลิกส่วนผสมดูอีกทีนึงนะคะ ให้เลือกตัวที่ไม่ก่อการแพ้นะคะ ไม่มี mineral oil โพรพิลีนไกลคอลนะคะ แอลกอฮอล์พาราเบนนะคะ น้ำหอมหรือสีหรือว่าตัวที่แต่งกลิ่นต่างๆเนาะข้อที่ 3 นะคะ ถ้าคนที่เคยทำรุนแรงกับหน้ามาก่อน ทารุณกรรมหน้าของตัวเองมานานมากนะคะ แนะนำให้เปลี่ยนพฤติกรรมเนาะล้างหน้าเบาๆ ไม่ต้องถูหน้าแรงอะแล้วก็ใช้ส่วนผสมของตัวล้างหน้าที่ไม่มี SLS SLES นะคะ ข้อที่ 4 นะคะ ถ้าสมมติว่าคุณต้องไปอยู่ในที่ที่มีฝุ่นเยอะจริง ๆนะคะ ก็แนะนำให้ใส่หน้ากากอนามัยปิดไว้เนาะแต่ถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำให้เลี่ยงดีกว่า แล้วก็ถ้าใครคิดว่าตัวเองแพ้น้ำที่ล้างหน้านะคะ ก็ลองเปลี่ยนมาใช้น้ำที่เราดื่มลองเปลี่ยนน้ำที่ใช้ล้างหน้าดูนะคะ ถ้ามาจากการแพ้พวกนี้จริงๆอ่ะแป๊บเดียวสิวผดก็จะหายแล้ว ข้อที่ 5 นะคะ แนะนำใช้สกินแคร์ที่ช่วยปลอบประโลมผิว ช่วยทำให้ผิวมีความชุ่มชื่น ผิวมันจะได้สมานตัวเองได้นะคะ อาจจะเป็นอย่างเช่นว่านหางจระเข้แบบ 100%นะคะ ที่แบบว่าผ่านกระบวนการเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็อาจจะเป็นพวกใบบัวบกเหมือนที่อ้อมเคยแนะนำไปในคลิปการรักษาสิวอักเสบก็ได้นะคะ หรือว่าคลิปการใส่มาสก์ก็ได้สกินแคร์พวกนั้นเนี่ยจะช่วยปลอบประโลมผิวได้ดีนะคะ เหมาะกับสิวผดเนาะสำหรับใครที่เช็คแล้วว่าฉันเป็นสิวผดมานานแล้วแล้วก็ใช้อะไรเปลี่ยนอะไรข้างนอกก็ไม่หายสักทีนะคะ คิดว่าน่าจะมาจากข้างในแน่นอนก็มาลองปรับกันเลยนะคะ อย่างแรกก็คือการนอนนะคะ นอนให้เร็วนะคะ นอนก่อน4 ทุ่มหลับให้ลึกหลับให้สนิทนะคะ ปิดมือถือไปเลยเนาะสำหรับอ้อมทำอย่างนี้นะคะ ถ้าใครอยากดูเพิ่มเติมนะคะ ไปดูในคลิปการนอนรักษาสิวนะคะ และอย่างที่2นะที่อ้อมทำก็คือการจัดการความเครียดนะคะ ก็ถ้าวันไหนที่ต้องทำงานหรือว่าเรียนมาหนักๆนะคะ แนะนำให้คุณหาเวลาผ่อนคลายนะคะสักประมาณ 10 นาทีนะคะ ใช้เวลาทำสิ่งที่ชอบนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะก็อยากให้ตัดออกจากการใช้มือถือสักแป๊บหนึ่งนะคะ จะไป ฟังเพลงเพื่อผ่อนคลายหรือว่าอ่านการ์ตูนใช้เวลากับพ่อแม่เพื่อนหรือแฟนหรือคนในครอบครัวคนที่เรารักนะคะ มันก็จะรู้สึกผ่อนคลายขึ้นสบายใจนะคะ เหมือนได้ปล่อยวางกับสิ่งต่างๆ ถ้าการที่เรายังใช้โซเชียลมีเดียการใช้มือถือนะ เราก็จะเหมือนจิตใจล่องลอยไปหาอันนู้นทีอันนี้ทีนะคะ แล้วมันก็จะไม่จดจ่อนะคะ ความเครียดมันจะไม่ได้รับการปลดปล่อยเต็มที่ แล้วก็อย่างที่3นะคะสำคัญมากเหมือนกันนะก็คืองดอาหารนะคะที่ก่อสิวนะคะ ที่มันก่อสิวผดได้นะคะ อาหารที่มียีสต์นะคะ พวกเบเกอรี่นะคะ อาหารทอดๆมันๆขนมถุงขนมซองอาหารขยะนะคะ พวกนี้ก่อสิวทุกๆแบบนะคะ แล้วก็ยังก่อสิวผดหรือทำให้เกิดผดผื่นบนผิวหนังได้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากดูเพิ่มเติมก็ไปดูคลิปอาหารนะคะ ที่ควรงดแล้วก็ควรกินนะคะ ในช่วงที่กำลังรักษาสิวเนาะสิวผดเนี่ยค่ะหายได้ไม่ยากเลยนะ ถ้าคุณเป็นที่ภายนอกนะคะ ใช้เวลาในการปรับของที่ใช้ต่างๆนะคะหลีกเลี่ยงมลภาวะแล้วอ่ะแป๊บเดียวก็จะหายแล้วนะคะ ถ้าเป็นที่ภายในนะอาจจะใช้เวลาปรับสักหน่อยนึงนะคะ แต่รับรองว่าหายได้เหมือนกันค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะคะ ช่วยให้คุณรักษาสิวผดที่เป็นมาตลอดชีวิตได้หายขาดสักทีนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกว่าชอบนะคะ และอยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปก็เมนไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆในการรักษาสิวให้หายขาดจากชีวิตนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ และอ้อมขอเป็นกำลังใจขออวยพรให้กับทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจลงมือทำนะคะ ก็จะมีผิวที่เรียบเนียนและกระจ่างใสไปด้วยกันค่ะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย